นะครับ เป็น คนหัวหินนะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอขอบคุณครับ MC สุดสวยของเราครับโค้ชหนู ครับสาวเสียงเหนือจังหวัดเพชรบุรีครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็อย่างที่โค้ชหนูพูดครับ ผมมาอยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับ อยู่ในตัวเมืองอุบลแล้วครับ แล้วก็จะวิ่งไป ทำงานที่อำเภอน้ำยืนจังหวัด อุบลเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ครับ ต้องขอไหว้ครูก่อนนะครับ คนที่แนะนำให้ผมรู้จักธุรกิจ Top Up ธุรกิจก็คือโค้ชจัมโบ้ครับคุณวัศวัฒน์เมธาทิพยาภรณ์ครับเป็นพี่ชายที่แสนดีมาแนะนำน้องชายคนนี้รู้จักธุรกิจ Top Up ทูริสนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่จัมโบ้จากหัวใจครับ แต่ว่าก่อนที่ผมจะเข้ามาทำธุรกิจ Top Up ทูริสครับก่อนหน้านี้ครับ ผมทำธุรกิจขายข้าวแกงนะครับทำประกันชีวิตและประกันภัยนะครับ ก็ได้สมัครกับพี่จัมโบ้ไว้ตอนนั้นนะครับ สมัครไว้ ตอนนั้นนะประมาณปี62ครับเมษา62สมัครไว้ครับ ตอนนั้นซิมโทรศัพท์น่าจะเป็นของ279ต่อเดือนเลยครับทำไปได้สักพักหนึ่งนะครับไปได้สักพักหนึ่งก็ คุยกับลูกสาวครับ ลูกสาวก็บอกพ่อหนูใช้แค่เดือนละ150เอง ลูกสาวคนโตก็ไม่โอก็ไม่ทำพ่อไม่ต้องคุย ธุรกิจเครือข่ายกับหนูนะครับ ส่วนภรรยาบอกพ่อมึงทำอะไรหนาเขาเป็นคนใต้ครับ พ่อมึงทำอะไรหนักหน้านี่เดี๋ยวคนก็ไม่นับถือหรอกผมก็เมื่อฟังอย่างนั้นครับ เราก็ลองทำดูสักพักหนึ่งครับทำดูสักพักหนึ่งแล้วก็ไม่ได้อย่างที่เราตั้งใจครับ ในระหว่างนั้นผมกับน้องแก้วก็ทำธุรกิจเครือข่ายอยู่นะครับ น้องแก้วตามผมมาตั้งแต่9 ขวบครับ เราสองคนเนี่ยออกไปเผชิญโลกภายนอกตอน9 ขวบนะครับ ตอนน้องแก้ว9 ขวบเนี่ยผมเป็นเบาหวานและความดันนะครับ เข้ากรุงเทพแต่ละครั้งเนี่ย180 กิโลต้องใช้เวลานะครับ นอนถึง4 ครั้งครับ น้องแก้ว9 ขวบต้องเฝ้าผมที่หน้าปั๊มนะครับ เมื่อเฝ้าผมหน้าปั๊มเนี่ยผมไม่ไหวน้องแก้วบอกพ่อไปนอนเวลาผมไปนอนเสร็จแล้วมีกำลังเราก็จะเดินทางไปกรุงเทพเราง่วงก็จะนอนครับง่วงใช้เวลา4 ครั้งครับถึงจะเข้ากรุงเทพได้นะครับ ตอนนั้นก็เมื่อทำได้สักระยะหนึ่งนะครับ น้องแก้วก็เกิดการว่าน้องแก้วก็ชอบแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็เลยใช้นามของคู่หูดูโอมาด้วยกันนะครับ แต่ในระหว่างทางนะครับ ในระหว่างทางที่พี่เจ้าโป้มาชวนผมในวันนั้น เมื่อผมทำได้สักพักหนึ่งแล้วผมก็กลับ มาทำธุรกิจเครือข่ายของเราเนี่ย พี่จัมโบ้เป็น พี่ชายที่สุดยอดและดีมากก็มาแวะเวียนหาผมตลอดครับมาแวะเวียนหาผมที่บ้านนะครับ เมื่อมาพูดกับปาน บริษัทเขาจะมีการล่องเรือนะผมบอกครับครับพี่ก็ ตาลอยครับตาลอยพี่จัมโบ้ขึ้นกรุงเทพครับปานพี่ มีซิมมานะผมก็รับซิมไว้ครับ รับซิมไว้ก็เอามาตั้งไว้ที่บ้านครับด้วยความว่าตอนนั้นเราไม่เปิดใจนะครับตอนนั้นผมไม่เปิดใจแล้ว เริ่มไม่เปิดใจแต่ด้วยสายสัมพันธ์ของพี่ชายและน้องชายครับ มีอะไรเราก็รับกันไว้พี่จัม โบ้ก็มา ไป มาหาสู่ตลอดครับ จนมีอยู่ วันหนึ่งครับผมว่าน้องแก้ว ไปทำ อาหารเสริมอยู่ที่ อำเภอปรานบุรีนะครับ ก็ มีน้องเปรี้ยวนะครับโค้ช น้องเปรี้ยวครับ ขอเล่านี้นะครับโค้ช น้องเปรี้ยวมา ตามบ้านนะครับบอกว่าพี่เป็นพี่ปานอยู่ไหม พี่เป็นบอกไม่อยู่พี่ปานไปขายของไปทำขายของเสร็จแล้วนะครับแฟนก็โทรหาบอกพี่ปานเปรี้ยวมาชวนให้ไปทำธุรกิจอะไรก็ไม่รู้อย่าทำนะพ่อไม่ทำหรอกแม่มึงพ่อไม่ทำหรอกเสร็จแล้วครับผมเดินทางกลับมาถึงบ้านกลับมาเจอโค้ชน้องเปรี้ยวเดินออกจากบ้านผมพอดีนะครับเดินออกจากบ้านผมเฮ้ยเปรี้ยวทำอะไรอยู่เฮ้ยพี่ปานโมจะไปขายของอยู่มาทำกับหนูสิเปรี้ยวทำอะไรอ่ะหนูทำธุรกิจ top up ธุรกิจกับพี่จัมโบ้และพี่หนูเนี่ยเมื่อน้องพูดอย่างนั้นครับผมก็พูดไปทันทีเฮ้ยอย่างนั้นนะพี่สมัครกับพี่จัมโบ้ไว้แล้วพี่สมัครไว้ตั้งนานแล้วน้องสาวที่น่ารักก็พูดมาคำว่าเฮ้ยถ้าพี่ทำแล้วพี่ทำเลยรู้หรือเปล่าที่เนี่ยชวนคนหนึ่งอ่ะได้ 3,000 บาทเลยนะมันทำให้สะกิดครับสะกิดตอนที่ผมสมัครไว้ตอนนั้นนะครับสะกิดผมก็โทรหาพี่จัมโบ้นะครับคนไม่เรียนรู้ฟังดีครับคนไม่ยอมเรียนรู้ครับปิดตาปิดหูปิดปากผมไม่เรียนรู้ครับก็โทรไปต่อว่าพี่จัมโบ้ครับไปต่อว่าพี่ชายที่แสนดีบอกพี่จัมโบ้ผมสมัครกับพี่ไว้ตั้งนานไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยพี่จัมโบ้ถามมาคำครับแล้วน้องปานรักษายอดหรือเปล่าล่ะบอกไม่ได้รักษายอดครับเปิดเข้าไปดูครับพี่จัมโบ้รีบส่งรหัสก็เปิดเข้าไปดูครับมีคะแนนรออยู่ 100,000 คะแนนนะครับเสร็จแล้วยังมีเงินค่าแนะนำอยู่อีก 1,400 คะแนนเป็น 1,400 บาทครับผมเอาเงินทั้งหมดนะครับรักษายอดไปครับเมื่อรักษายอดเสร็จครับก็ผ่านไปอีกก็ปล่อยระยะเวลาผ่านไป6 เดือนครับจนมีโค้ชน้องสาวและน้องชายครับขอเอ่ยครับโค้ชหนูครับแชร์ที่สาวพุ่มพวงกับโค้ชลุงครับโค้ชที่หน้าพุ่มพวงครับมาตามที่บ้านครับน้องหนูโทรมาพี่ปานว่างเปล่าวันนี้หนูจะเข้ามาหาพี่ที่บ้านว่างว่างว่างเข้ามาสิ <coughs> น้องหนูก็หัวเราะครับ หัวเราะบอกว่าหนูจะมาชวนพี่เพนนะถ้าพี่ไม่ทำหนูจะชวนพี่เพนเข้ามาถึงบ้านเสร็จเขาก็เดินเข้าไปในห้องนะครับ ก็ไปคุยกับแฟนผมนะครับ ไปคุยเสร็จแล้วระหว่างทางผมก็เดินเข้ามาหาที่หนูที่ห้องครับส่วนน้องแก้วหนูเขาหยิบบัวชัวด้วยน้องแก้วก็หยิบบัวชัวเข้าไปในห้องนะครับ ในระหว่างทางที่คุยกันนะน้องหนูต่อสายหาพี่จัมโบ้ครับบอกพี่จัมโบ้หนูจะมาชวนพี่เพนนะถ้าพี่ปาไม่ไปหนูจะมาชวนพี่เพนเขาก็หัวเราะกันนะครับเสร็จแล้วหนูก็เปิดโฟนนะครับบอกพี่จัมโบ้ พี่จัมโบ้พูดมาคำหนึ่งครับว่าบอกน้องมาด้วยนะมีตำแหน่ง sapphire และตำแหน่ง jade อยู่ใต้แผนงานตั้งหลายคนตำแหน่งตั้งหลายคนเชื่อไหมครับตอนนั้นผมยังไม่ get ครับจังหวะที่เราคุยกันครับโค้ชหนูบอกว่า พี่ปานไหนลองเปิดผังดูดิ เชื่อไหมครับ6 เดือนจากที่เรารักษายอดไป จากคะแนน 100,000 น่ะ กลายเป็น 800,000 คะแนนครับ โค้ชหนูหัวเราะเลยครับโอ้ขนาดนี้พี่ยังไม่ทำเลยอะไรของพี่เนี่ยผมก็ยังไม่ get นะครับจนยังไม่ get ครับจนพี่ หนูก็คุยกับแฟนผมประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับก่อนจะกลับบ้านโค้ชหนูก็บอกว่าพี่ปานขอพูดอะไรหน่อยนะฐานะที่เราเป็นพี่เป็นน้องกันพี่ปานขอพูดอะไรหน่อยนะโค้ชหนูพูดมาคำเดียวครับว่า พี่ปานรออะไรอยู่เฮ้ยพี่ปานรออะไรอยู่วะรู้หรือเปล่าว่าพี่จะโบ้ถอยเบนซ์เงินสดและรับเงินสดไป6 ล้านน่ะ แค่นั้นแหละครับที่โค้ชหนูพูดกันแทกมันน่ะมันทำให้เราคิดว่า เฮ้ยนี่เราทำอะไรไปเราปล่อยโอกาสอะไรไป ในระหว่างที่ปี4 เดือนที่ผมหนีพี่จัมโบ้นะครับผมกับน้องแก้วอ่ะได้ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายที่เราทำเนี่ยได้พาน้องแก้วไปเที่ยวรัสเซียและเวียดนาม ได้เงินประมาณ 500,000 บาทแต่พี่จัมโบ้รับไป6 ล้านและปล่อยเป็นเงินสดนะครับมันทำให้เรา เปิดหูเปิดตาเปิดปากครับโทรหาพี่จัมโบ้วันนั้นเลยครับโทรหาพี่จัมโบ้ขอบคุณมากขอบคุณมากที่พี่เอาสิ่งดีๆมาให้ในวันนั้นผม พร้อมที่จะลงมือทำครับพี่จัมโบ้มาหัวหินตอนนั้นพี่จัมโบ้มาหัวหินมีจัดงานอยู่ที่ แถวหม่อนไหมนะครับพี่จัมโบ้ก็มาหาผมที่บ้านครับมาหาเสร็จแล้วก็พากันไปประชุมที่นั่นนะฮะ เสร็จแล้วพี่จัมโบ้บอกว่าพรุ่งนี้พี่ไม่อยู่แล้วน้องปาน ไปเลยไปหาท่านประธานเคนและไปหารองรู้บอกว่าเป็นน้องชายของพี่นะครับเมื่อคืนนั้นครับได้ไปดูการบรรยายแผนของโค้ชหนูและพี่จัมโบ้ครับเราเกิดความประทับใจแล้วว่ามันใช่แล้วก็โปรโทรศัพท์มันกลายเป็นปีละ 2,090 บาทครับโทรฟรีเครือข่ายเน็ตไม่อั้นสปีดครับวันนั้นก็ตัดสินใจครับขับรถจากหัวหินขึ้นไปครับมีน้องแก้วมีผมมีภรรยามีลูกเขยและลูกสาวครับเมื่อไปถึงนะครับไปตาม GPS ครับไปตาม GPS แล้วไปลงครับไปลงด้านหลังครับหลงครับไปลงด้านหลังแต่เราเห็นโดมแบบสุดหรูแล้วอย่างงั้นก็ถามเขาครับย้อนออกมาครับมาแยกเข้าไปโอ้โหมันเป็นแบบคฤหาสน์สุดหรูบอกได้เลยว่าเป็น ตึกที่อลังการงานสร้างมากๆคือ Millionaire Club ของเรานะครับวันนั้นผมไปเห็นครับว่าโอ้นี่มันใช่เหรอไอสิ่งที่เราหนีพี่จัมโบ้เนี่ยสิ่งที่เราหนีพี่จัมโบ้เนี่ย มันอลังการงานสร้างขนาดนี้ครับผมก็เข้าไปสวัสดีครับท่านประธานเกณฑ์สวัสดีครับท่านรองลุงท่านบอกผมชื่อปานครับเป็นน้องชายพี่จัมโบ้ท่านประธานพูดบอกคำหนึ่งครับบอกคนนี้ที่ชื่อปานครับท่านบอกเดินชมได้ตามสบายนะครับผมก็เดินชมกันนะครับพาครอบครัวเดินชมประมาณสัก15 นาทีครับโค้ชลุงกับโค้ชหนูมาครับก็พาผมชมตั้งแต่ห้องคาราโอเกะชั้นใต้ดินนะครับยันโดม Millionaire Club ของเรานะครับก็เกิดความประทับใจครับถ่ายรูปเก็บรูปกันไว้แบบ โอ้นี่แหละสิ่งที่เราต้องการเพราะว่าคฤหาสน์สุดหรูเนี่ยมูลค่า500กว่าล้านบาทเนี่ย มันเป็นออฟฟิศให้สำหรับเราทุกคนชาว Top Up Tourist นะครับคุณแค่ลงทุนนะครับเริ่มต้นแค่ 1,313 บาทหรือสูงสุด 16,083 บาทเนี่ยคุณก็ได้เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มของ IS แล้วก็ ผมจากวันนั้นครับก็เข้าเมื่อชมคฤหาสน์เสร็จครับไปฟังท่านประธานพูดนะครับพูดแผนก็เกิดความประทับใจมากขึ้นครับเกิดความประทับใจมากขึ้นครับก็ตัดสินใจนะครับเรียนรู้และบวกการลงมือทำนะครับเรียนรู้และบวกการลงมือทำเมื่อลงมือทำนะครับในเดือน ธันวานะครับผมก็สามารถสร้างตัวเองขึ้นตำแหน่ง Sapphire และตำแหน่ง Jade ได้นะครับในเดือนนั้นครับและในเดือนอีก2 เดือนถัดมาก็สามารถพาน้องแก้วนะครับขึ้นตำแหน่ง Sapphire และตำแหน่ง Jade แล้วก็พาคุณตุ๊กนะครับกัญญารัตน์ขึ้นตำแหน่ง Sapphire ได้นะครับโอ้โหมันเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับบอกได้เลยครับก่อนหน้านี้ผมใช้โทรศัพท์ส่วนตัวนะครับเดือนละ 1,600 บาท 1,600 บาท แต่วันนี้เรามาใช้ปีละ 2,090 บาท มันเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับเขาบอกว่าที่นี่ครับลงทุนเพียงครั้งเดียวครับเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตนะครับและหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้เข้าเรียนห้องโค้ชเชิญนะครับเรียนออนไลน์นะครับที่นี่นะครับเราเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เป็นทั้งน้องครับขอให้คุณ เป็น Top Up to List ครับเราคือหัวใจเดียวกันครับเราคือพี่เราคือน้อง เราคือพี่เราคือน้องกันเราจะช่วยเหลือกันครับไม่ว่าท่านจะเป็นต่างสายงาน เป็น downline เป็น sideline เราช่วยกันนะครับและหลังจากนั้นเมื่อผมเข้าเรียนรู้ครับก็ทราบข่าวนะครับห้องเรียนห้องโค้ชสุเจิญห้องเรียนห้องของ CEO สายงานโค้ชก่อนครับขอบคุณโค้ชวิเชียรขอบคุณ โค้ชณัฐลีศรีเกษรขอบคุณโค้ชกรครับและก็ขอบคุณน้องมาเรียนนะครับที่เปิดห้องนี้ครับและต่อไปผมก็ได้เข้าไปเรียนห้อง127ครับขอบคุณโค้ชต้นขอบคุณโค้ชหมู ขอบคุณโค้ชหนูขอบคุณโค้ชลุงและอีกหลายๆท่านครับที่ขอบคุณโค้ชพี่ปางจามณีครับห้อง127นะครับและก็มีห้อง OPP นะครับเขาบอกว่าที่นี่นะครับคุณเรียนออนไลน์ที่ผมทำที่เดิมและการเรียนออนไลน์เนี่ยจะต้องเสีย 1,500 จะต้องเสีย 2,000 เข้าไปเรียนครับแต่เราไปเรียนแล้วเนี่ยเราจะทำได้ไม่ได้ยังไม่รู้แต่ที่นี่ครับคุณสมัครเข้ามาแล้วแค่เงินลงทุนเริ่มต้นนะครับเพียงครั้งเดียวเรียนออนไลน์มีทุกห้องให้เรียนครับคุณจะเรียน ออฟไลน์ก็เข้าห้องไปเรียนห้อง127นะครับและห้อง OPP ครับบอกได้เลยที่นี่มีอะไรที่สุดยอดเราเป็นเพื่อนเราเป็นพี่น้องกันแล้ววิธีการทำงานของผมนะครับ เมื่อผมสมัครและเข้ามาเรียนรู้นะผมเข้าไปเรียนรู้นะครับผมเข้าไปเรียนห้อง127นะครับตอนนั้นครับ ยังเป็นตำแหน่งเจ็ดอยู่นะครับแล้วเข้าไปเรียนห้อง127ห้อง127เปรียบเสมือนกับเราไปเข้าแคมป์นะครับถ้าไปเรียนเขาจะพูดวิธีการแนะนำตัวนะครับให้คุณกล้าพูดกล้าทำครับโค้ชต้นมีโค้ชอาจารย์โดมพี่หมูหรือโค้ชหนูครับเรียน LMC ก็จะเล่าให้เราฟังประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วหลังจากนี้ก็จะมีตัวอย่างการเล่าของ พี่เลี้ยงครับจะเล่าให้เราฟังครับเมื่อถ้าเรากล้าพูดเราก็เปิด พูดเข้าไปครับวันนั้นผมพูดว่าผมจะประสบความสำเร็จในตำแหน่งรูบี้นะขอบคุณโค้ชต้นขอบคุณจากหัวใจครับโค้ชต้นพูดมาคำว่าพี่ปานจะเป็นรูบี้ถ้าพี่ปานมีเป้าหมายพี่ปานมีคะแนนเท่าไหร่แล้วผมตกใจมากครับที่โค้ชต้นถามผมนั้นผมตกใจมากๆเลย เฮ้ยไม่น่าจะถามแต่ก็ต้องขอบคุณโค้ชต้นในวันนั้นครับผมบอกมีคะแนนแค่ 10,000 คะแนนแล้วเป้าหมายพี่จะไปหาคะแนน มันทำให้เราคิดว่าเฮ้ยถ้าคุณตั้งใจจะประสบความสำเร็จครับมันต้องมุ่งมั่นครับเรียนรู้บวกมุงมือทำครับในเดือนถัดไปครับผมทราบข่าวว่าพี่จัมโบ้จะเดินทางไปที่ จังหวัดภาคอีสานนะครับผมก็โทรหาน้องเอ็มเลยเอ็ม ต้องเข้าห้อง127นะเข้าเรียนห้อง CEO นะเมื่อน้องเอ็มผมโทรหาน้องเอ็มพอดีเหมือนใจตรงครับน้องเอ็มก็บอกว่า ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จเราต้องตั้งเป้าหมายครับผมขับรถจากหัวหินครับไปที่จังหวัดนครปฐมครับพักที่โรงแรมฮอปอินส่วนน้องเอ็มขับรถมาจากนครสวรรค์ครับมาที่จังหวัดนครปฐมมาพักอยู่ด้วยกันนะครับฮอปอินเมื่อเราเขียนลูกกลมๆวางแผนกันว่าเราต้องขึ้นตำแหน่งนี้ให้ได้นะครับเราก็ตัดสินใจครับไปทานข้าวที่จังองค์ปฐมเจดีย์ครับไปขอพรครับแล้วโทรหาพี่เจโบครับพี่เจโบครับผมพร้อมที่จะประสบความสำเร็จครับขอตามพี่เจโบ1 เดือนครับในเดือนนั้น ผมก็สามารถขึ้นตำแหน่งเจดในเดือนกรกฎานะครับแล้วก็สามารถพาน้องศักดิ์ชัยครับขึ้นตำแหน่ง sapphire และสามารถพาคุณ
ไม่เอา
หน่อยนวรัตน์นะครับคุณหน่อยนวรัตน์นะครับขึ้นตำแหน่งเจดนะครับ
ต้องไปรอตั้งแต่โมง
ในเดือนกรกฎาคมเช่นกันครับวันนี้เมื่อเป้าหมายเราชัดเจนนะครับ
ใช่
เมื่อเราเป้าหมายชัดเจนนะครับวันนี้ผมตั้งเป้าหมายครับ
คนมันจะแน่นมาก เพราะว่าวันนี้เป็นวัน
จะพาทีมงานที่อยู่จังหวัดอุบลนะครับและจังหวัดใกล้เคียงครับ
พิเศษคนเยอะที่สุด โอ้โหขนาดนี้ได้แค่ไป
มหาสารคามครับวันนี้ครับผมมาฝังตัวอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ไปแล้ว
วันนี้ผมอยู่ที่
11 โมงไปแล้ว
ตัวเมืองอุบลครับแล้วบ้านคุณหน่อยนวรัตน์นะครับอยู่ที่อำเภอน้ำยืนครับผมจะวิ่งไปวิ่งมาอยู่อย่างนี้นะครับและท่านใดนะครับที่อยู่แถวนี้นะครับในทีมงานครับจะให้ผมช่วยก็บอกนะครับผมกับน้องแก้วยินดีนะครับยินดีอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีผมกับน้องแก้วครับบอกได้เลยครับผม เผาสะพานนะครับทุบหม้อข้าวครับจะมาสร้าง รูบี้ที่จังหวัดอุบลนะครับจะมาสร้างรูบี้ที่จังหวัดอุบลนะครับขอให้ทุกคนครับถ้าคุณเป้าหมายชัดเจนแล้วไม่ต้องรอครับไม่ต้องกลัวอะไรนะครับเราเป้าหมายชัดเจนครับจับมือกันครับสร้างประวัติศาสตร์ครับเราจับมือกันครับแค่คุณเข้ามาเรียนรู้ครับวิธีการทำงานของผมครับเมื่อเข้ามาแล้วผมก็จะส่งเข้าห้อง CEO นะครับห้อง127นะครับห้อง OPP ทุกคนต่างมาหาความรู้กันในนี้ได้นะครับ และเมื่อเราได้ผลแล้วเราก็จะ ครับร่วมสร้างประวัติศาสตร์ไปด้วยกันครับขอให้เรามีเป้าหมายครับเป้าหมายครับต้องชัดเจนครับวันนี้คุณทำงานเพื่อใครครับทำงานเพื่อคนที่เรารักผมทำงานเพื่อครอบครัวผมครับน้องแก้วครับผมก็น้องแก้วนะครับตอนน้องแก้ว9 ขวบครับผมเคยเสียตึกอาคารพาณิชย์นะครับ ตอนนั้นเราทำเครือข่ายกับน้องแก้วนะครับ บ้านของผมอาคารพาณิชย์ที่ผมซื้อไว้ราคา2 ล้านบาทนะครับด้วยภาวะเศรษฐกิจบ้านเมืองไม่ดีนะครับทำให้เราค่าใช้จ่ายครับ ไหลเหมือนท่อน้ำแตกนะครับแต่รายรับเราน้อยลงเราจะต้องเสียที่ดินนะครับไปประมาณ15 แปลงครับเราก็ต้องเสียบ้านไปเราเสียตอนนั้นน้องแก้วจำความได้ครับน้องแก้วไปทำงานธุรกิจของน้องแก้วถามพ่อกับพ่อน้องอยากได้ตึกกลับคืนมาครับโอ้โหคำพูดคำนี้จากลูกชายอายุ9 ขวบบอกว่าอยากจะได้ตึกที่ธนาคาร เอาไปด้วยภาระที่เราไม่สามารถผมได้เราต้องปล่อยให้หลุดมือไปเนี่ย มันจุกอยู่ที่หัวใจครับมันจุกอยู่ที่หัวใจครับบอกลูกชายครับว่าวันนี้ เดี๋ยววันหนึ่งเราต้องสร้างขึ้นมาได้เราเจอธุรกิจที่ดีแล้วเราจะต้องสร้างกลับมาได้ผมชอบตัวเองมากๆครับผมไม่เคยย่อท้อนะครับชีวิตผมตั้งแต่เกิดมาจนณปัจจุบันนี้อายุ57ครับผมเคยขึ้นสูงสุดและก็ลงสุดครับขึ้นสูงสุดและลงสุดครับ4ครั้งครับแต่ผมไม่เคยยอมแพ้มันเลยครับผมว่าอุปสรรคทุกๆอย่างครับเป็นเครื่อง ทดลองเรานะครับเป็นเครื่องทดลองเราถ้าเป้าหมายและชัดเจนครับล้มที่เราเสียไปเราก็จะสร้างมันกลับมาใหม่ได้ผมเชื่อว่าผมจะต้องสร้างมันกลับมาใหม่ได้ครับและวันนี้ผมมา เจอธุรกิจ Top Up to Rich ครับเป็นธุรกิจที่ดีที่สุดครับบอกวันนี้ได้เลยครับว่าลงทุนเพียงครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตนะครับและผมชอบคำนี้มากๆครับที่ท่านประธานพูดว่าท่านต้องการแบ่งปันโอกาส ให้กับคนรากหญ้ายันรัฐมนตรีเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดครับท่านแบ่งไซส์ธุรกิจมา4ไซส์ครับบอกว่าลงทุนแค่ 1,313 บาทเนี่ยท่านก็ได้ร่วมเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มสามารถสร้างรายได้วันละ 5,000 นะครับถ้าบางคนมีเงินมากหน่อยก็ขยับมาครับลงทุนอยู่ที่ 3,423 บาทครับท่านก็สามารถสร้างรายได้ต่อวันเนี่ยวันละ 15,000 บาทหรือสูงสุดต่อเดือน 450,000 บาทเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับไซส์ L ครับ 7,643 ครับสามารถสร้างรายได้วันละ 35,000 ครับ ถ้าไซส์ XL คือไซส์ที่ดีที่สุดครับก็คือ 16,083 ท่านได้ร่วมเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มสามารถสร้างรายได้ วันละ 75,000 หรือสูงสุดต่อเดือนเนี่ย 2,250,000 บาทครับเดี๋ยวจะมีน้องแก้วนะครับน้องแก้วลูกชายหัวแก้วหัวแหวนผมครับเขาเป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งน้อง เป็นทั้ง upline และเป็นทั้ง downline ครับเรา สองคนคือหัวใจเดียวกันครับเราคือ คู่หูดูโอครับเราจะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับ IDS ครับ IDS ก็มีแพลตฟอร์มที่ดีๆครับขอบคุณครับขอบคุณคุณสรวัตรไพศาลสรวัตรนะครับ ขอบคุณคุณณัฐลีไพศาลสรวัตรครับขอบคุณโค้ชจัมโบ้ครับพี่ชายที่แสนดีครับตอนนั้นน้องชายไม่สนใจ พี่ชายก็มาหาไปมาหาสู่ตลอดครับวันนี้น้องชายคนนี้บอกพี่จัมโบ้พี่ ผมพร้อมที่จะประสบความสำเร็จครับ พี่จัมโบ้ก็ยื่นมือครับ มาคว้าน้องชายคนนี้ครับและ มาช่วยนะครับช่วยสร้างประวัติศาสตร์ครับผม มาเรียนรู้จากพี่จัมโบ้ครับมาเรียนรู้วิธีการทำงานครับจากพี่จัมโบ้พี่ชายตรงนี้ก็ปล่อยครับเรามาพักกันที่ภาคอีสาน1 เดือนนะครับตอนไปทำงานก็ไปทำงานด้วยกันตอนเช้ามากินกาแฟครับพี่จัมโบ้ก็เล่า ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างน้องอย่างนี้อย่างนี้ก็ให้เราวิเคราะห์นะครับก็เป็นการสอนงานไปในตัวนะครับขอบคุณพี่ชายจากหัวใจนะครับขอบคุณโค้ชหนูครับขอบคุณโค้ชลุงขอบคุณน้องเปรี้ยวและก็ขอขอบคุณโค้ชวิเชียรเจ้าของนี้ครับขอบคุณโค้ชออนขอบคุณน้องมาเรียมขอบคุณโค้ชณัฐนรีศรีเกษรนะครับขอบคุณโค้ชต้นนะครับห้อง127ขอบคุณอาจารย์โดม ขอบคุณพี่ปังใจมณีขอบคุณโค้ชหมูครับขอบคุณโค้ชไก่และขอบคุณอีกหลายๆท่านครับที่ผมไม่ได้เอ่ยนามนะครับและก็ต้องขอบคุณห้องขอขอบคุณห้อง OPP นะครับขอขอบคุณทุกท่านครับในห้องนี้วันนี้ครับถ้าเราเจอสิ่งดีผมบอกได้เลยนะครับซิมโทรศัพท์เนี่ยโปรเทพเนี่ยครับถ้าเราสมัครสมาชิกของ Top Up Tourist แล้วเนี่ยคุณถึงซีจะมีสิทธิ์ ใช้โปร 2,090 บาทครับโปรนี้คุณไปหาตามท้องตลาดไม่มีนะครับเขาบอกว่า Top Up Tourist คือหัวใจนะครับ Top Up Tourist คือหัวใจนะครับซิมโทรศัพท์นะครับ คือหัวเจาะนะครับวันนี้ผมโทรไปบอกหาเพื่อนๆครับเราไปบอกคนที่เรารักครับไปบอกญาติบอกเพื่อนบอกคนที่เรารักครับสวัสดีครับน้องแก้วน้องแก้วใช้โทรศัพท์เดือนเท่าไหร่เป็นไงสบายดีอ๋อพี่ปานผมใช้อยู่700 บาทครับ เป็นยังไงก็ถามสารทุกข์สุขดิบครับเมื่อน้องแก้วตอบว่า700 บาทถ้ามีเดือนละ175สนใจไหมครับ ถ้าน้องแก้วสนใจเราก็บอกผมเราก็คุยต่อนะครับแต่ถ้าไม่สนใจอย่าคิดนะครับอย่าตัดสินใจแทนคนอื่นเด็ดขาดครับเขาไม่สนใจเราคือผู้ให้ครับวันนี้เราบอกได้เลยว่าเราเป็นผู้ให้ครับ เขาเป็นผู้รับถ้าเราคิดว่าเราเป็นผู้รับครับไปเนี่ยถ้าน้องแก้วสมัครผมต้องได้ 3,000 เนี่ย ตามันจะฟ้องครับสายตามันจะฟ้องครับให้เราเป็นผู้ให้ครับวันนี้เราไปชวนทุกคนประหยัดค่าโทรศัพท์แถมเพิ่มรายได้ให้เรา 6-7 หลักผมว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดครับวันนี้ผมเจอสิ่งดีๆครับผมไม่อยากเก็บเอาไว้คนเดียวครับและผมไม่อยากให้ทุกท่านในห้องนี้นะครับเหมือนกับผมในวันนั้นครับที่สมัครไว้ปี4 เดือนแล้วหนีพี่ชัยที่แสนดีของเรานะครับแต่ธุรกิจแม่งโคตรสวยงามเลยครับโคตรสวยงามนะครับเมื่อผมสมัครไปแล้วมันยังมีคะแนนเก็บไว้ผมเนี่ยที่ผมเข้ามาในวันนั้นน่ะจนถึงวันนี้ครับผมมีคะแนนรออยู่ 4,500,000 คะแนนซึ่งมันเป็นอะไรที่สุดยอดบอกได้เลยครับให้คุณรักษายอดไว้แต่อย่าให้เหมือนผมในวันนั้นครับทุกคนที่ชวนท่านในวันนี้เขารักท่านนะครับเขารักท่านนะครับเขามาบอกเอาสิ่งดีบอกกับท่านครับลองดูครับลองตัดสินใจครับเรียนรู้และบวกลงมือทำครับเราถึงจะไม่ใช่สายงานเดียวกันครับแค่เราเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องเราจะสร้างประวัติศาสตร์ของ IPS ไปด้วยกันครับวันนี้ ทุกท่านครับ มาใช้โทรศัพท์ในราคาประหยัดแล้วยังสามารถสร้างรายได้ให้กับเราและที่สำคัญครับยังสามารถนำร้านอาหารและร้านค้าต่างๆครับเข้ามาปักกับเราได้ผมว่าที่นี่เป็นอะไรที่สุดยอดครับผมบอกว่าถ้าวันนี้นะครับเราทำตัวเรานะครับให้เหมือนกับรถบนถนนครับถ้าคุณมีเป้าหมายชัดเจน เป้าหมายชัดเจนนะครับ คุณทำเพื่อใครครับเพื่อคุณพ่อเพื่อคุณแม่เพื่อคนที่คุณรักเพื่อลูกใช่ไหมครับ อย่าเอาน้ำลายราคาถูกของคนบางคนนะครับที่เขาพูดเนี่ยบางคนที่เห็นคุณทำเนี่ยผมได้บอกเขาเนี่ยเขาบอกเฮ้ยคุณปานคุณทำไม่สำเร็จหรอกคุณทำไม่ได้หรอกแต่ถ้าผมเชื่อคนคนนั้นนะครับนั่นหมายความว่า คุณพ่อคุณแม่ผมหรือลูกผมที่ผมตั้งเป้าหมายว่าผมจะต้องสำเร็จผมจะต้องสำเร็จให้เขาเห็นนะครับ เขาพูดแล้วก็สะบัดตูดไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ผ่านมาอีกสัก1 เดือนนะครับถ้าผมเชื่อเขานะครับแล้วเขามาเจอผมพี่ปานเป็นไงบ้างสำเร็จยังเฮ้ยก็ตอนที่นายบอกกับพี่ก็ไม่ทำแล้วนั่นหมายว่าเราเอาน้ำหลัก น้ำลายราคาถูกของคนอื่นมาเหนือฝ่าครอบครัวเราครับผมบอกเลยครับวันนี้ถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับทำตัวให้เหมือนรถบนถนนนะครับทำตัวให้เหมือนรถบนถนนนะครับใครจะพูดอะไรก็ช่างครับบทข้ามไปครับเพราะเป้าหมายเราชัดเจนคนข้างหลังรอเราอยู่นะครับคนข้างหลังรออยู่ความสำเร็จครับไม่มีขานะครับคุณอยากจะได้คุณต้องเดินไปหานะครับ เขาบอกว่าการทำงานต่างๆเนี่ย ผมเปิดร้านข้าวแกงนะครับอย่างน้อยตอนเช้าผมต้องลงทุนนะครับ 10,000 บาทนะครับ ถึงผมจะได้ 15,000 บาท เห็นไหมครับต้องตื่นตั้งแต่ตี 5ต้องมาหั่นผักต้องอะไรต่างๆเนี่ย ก็ตั้งแต่ตี 5นะครับถึงจะได้กำไร 5,000 บาทแต่วันนี้ครับที่นี่คุณลงทุนเพียงครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตแต่ถ้ามีคนได้บอกทุกคนนะครับเฮ้ยลงเลยพี่ปานลงเลย 16,000 ไป13แล้วเดี๋ยวคุณได้เงินอันนี้โกหกนะครับ เราลงทุนแล้วเราต้องเรียนรู้นะครับวันนี้ถ้าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับถ้าผมไม่ลวกก๋วยเตี๋ยวผมไม่ขายข้าวแกงจะมีรายได้ไหมครับอันนี้ก็เชียร์แค่เดียวครับคุณลงทุนคุณแค่คุณเอาตัวเข้ามาเรียนรู้ครับในห้อง ออนไลน์นะครับห้อง127ครับในห้องCEO ห้องนี้นะครับและห้อง OP ครับผมเชื่อว่าเมื่อเราเรียนรู้แล้วก็กล้าบอกต่อครับจะมีพี่เลี้ยงหลายท่านนะครับบอกท่านกล้าบอกต่อทุกคนครับและรายได้ก็จะเข้ามาหาท่านครับวันนี้คุณสมัครครับเปรียบเสมือนคุณเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนะครับเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มแล้วเขาออกไปบอกต่อครับทีละคน2คนทีละคนบอก10ได้1ก็ถือว่าโอเคครับบอก10ได้1ครับแล้วทุกคนก็จะ สร้างสาร เรียงร้อยกันมาครับบอก1แตก10ครับวิธีการทำนะครับแค่คุณไปหาคนแค่4คนแค่นั้นเองครับถ้าคุณสมัครไซส์ XL ไปหาคนแค่4คนครับเดี๋ยวตรงนี้และคุณได้เงินคืนนะครับได้ทุนคืนและสามารถใช้โทรศัพท์ ฟรีนะครับ ตลอดทั้งปีครับเดี๋ยวน้องแก้วจะมาเล่าให้ฟังครับวิธีชวน4คนแล้วได้เงินทุน คืนเนี่ยทำยังไงครับแต่ที่สำคัญครับคุณ จะได้เป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม ITS นะครับเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม ITS ครับอันนี้ คือทรัพยากรมนุษย์ครับ เมื่อเราเอาคนเข้ามาครับมีคนเข้ามาซื้อของมาพักโรงแรมอะไรต่างๆเราจะได้เงินกลับมามากมายครับแต่รายได้ที่มากที่สุดณตอนนี้ครับถ้าแนะนำครับคุณจะสมัครไซส์ไหนก็แล้วแต่ครับคุณจะสมัครไซส์ไหนก็ได้แต่นะครับคุณสมัครไซส์ M L เลข L นะครับถ้าคุณชวนไซส์ S คุณได้200นะครับคุณชวนไซส์ M คุณได้600ครับคุณชวนไซส์ L คุณได้ 1,400 ครับคุณชวนไซส์ XL คุณได้ 3,000 บาทครับโอ้รายได้ข้อนี้จะมาแบบ real time นะครับเป็นรายวินาทีเลยนะครับผมบอกว่า เป็นอะไร ที่สุด ยอด ครับและเป็นอะไรที่ คุณจะ ชวนคน กี่ คนก็ได้ นะครับ อยู่ ที่ เราจะ ชักชวนครับวันนี้เป็นการบอกต่อว่าอะไรเป็นที่สุดยอดครับผมบอกว่าคนนะครับเราทำงานกับคนทุกสิ่งทุกอย่างครับต้องมีการเรียนรู้นะครับถ้าคุณเรียนรู้มุ่งมั่นตั้งใจผมเชื่อว่าทุกท่านจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับมีแบบอย่างให้เรา โค้ชพี่ปางจามณีนะครับโค้ชพี่หมูนะครับประภัสสรน้อยสินนะครับและก็โค้ชสุเจินนะครับอีกหลายๆท่านนะครับวันนี้ทุกท่านประสบความสำเร็จให้เราเห็นแล้ววันนี้พี่จัมโบ้ประสบความสำเร็จให้ผมเห็นแล้วทุกท่านก็เห็นนะครับพี่จัมโบ้ทำที่นี่2ปีครับรับรายได้มากกว่า15ล้านและก็ถอยเบนซ์ป้ายแดงนะครับ E300 นะครับมูลค่า3ล้านบาทโอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดครับในเมื่อถ้าพี่จัมโบ้ทำได้ผมเชื่อว่าทุกท่านทำได้ผมก็ทำได้เช่นกันครับแล้วอยู่ที่ว่าเราเรียนรู้และสร้างประวัติศาสตร์ไปด้วยกันนะครับวันนี้ผมว่า ไม่มีอะไรครับที่เราทำไม่ได้ต้องสำเร็จเท่านั้นครับถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้ครับแค่คุณเรียนรู้บวกลงมือทำและทำทันทีนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านในห้องนี้จะต้องประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับและอำเภอน้ำยืนนะครับวันนี้ผมจะต้องสร้างรูบี้ที่จังหวัดอุบลให้ได้นะครับวันนี้โอ้น้องแก้วมาฝังตัวที่นี่นะครับมาเช่าแมนชั่นอยู่นี่ครับแมนชั่นเอียงฟ้านะครับอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้